สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้บัวทองมารายงานตัวเหมือนเดิม ออกทัวร์แล้วครับผมรอบสอง ออกทัวร์ออกทัวร์ มากับแม่แก้วเหมือนเดิมครับผม จ้าสวยงามมากสลาญาติวัดบ้าน วัดแถวคูเมืองบุรีรัมย์ครับผม สนามหญ้าบริเวณวัดอูสุดยอดเลย หญ้าของโปรดของบัวเลยครับผม บัวทองก็ชอบหญ้าเล็กๆก็จะกินจะเล็มจน แม่แก้วมาด้วยติดตามนะครับผม ไม่กินหญ้าเลย มองหาแต่หนุ่มๆครับผมติดหนุ่มบัวทองมากเลย สาวแก้ว ลงรักหนุ่มเล็กๆหนุ่มบัวทองครับผม ติดเลยอยู่เดินตามทัวร์ตามบ้าน <laughs> เห็นจะวิ่งใส่ร้องใส่เลยก็ติดบัวครับผม แม่แก้วแม่แก้ว สาวแก่ติดหนุ่มน้อย นั้น เดินเข้ามาหาละทักทายครับผม แม่แก้วนะครับผม ชิวๆไปก่อน เย็นๆเย็นๆอากาศดีด้วยครับเป็นลมครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นลมอะไรลมแรงหรือเปล่า ลมแรงหรือว่าลมชักฝนก็ไม่รู้เนาะ สู้ต่อไปครับผมสู้ต่อไปหนุ่มบัวทอง พาพ่อพ่อแม่ออกเที่ยวออกทัวร์ หาค่าคะแนนการทำมาหากินกันอยู่ครับผม หาปุ๋ยใส่ข้าว ไม่กินหญ้าเลยเดิน ยืนดู เดินดูหนุ่มทองอย่างเดียวเลยหนุ่มสาวแม่นี่ไม่เกี่ยวของเราครับผม ติดมากเลย เดินตามซอยถ้าออกจากกันนี่แยกยากเลยครับผม ไม่แก้วเขาจะติด อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามในเด้อช้างท่าลาดหนุ่มบัวทองครับผม แชร์แชร์ให้เป็นกำลังใจหนุ่มบัวทองออนทัวร์ครับผม ให้แม่แม่ได้รู้ได้เห็นกันเยอะๆจะได้มีแม่แม่กับเขา จะได้มีบ้านอยู่ครับผม หนุ่มน้อยหนุ่มบัวทอง ญาติที่เขาชอบเลยแล้วครับ เต็มที่เต็มเปี่ยมเลย แม่แก้วอิ่มนะดูเต็ม โตกลมมาเลยครับผมแม่แก้ว อ้วนไม่ธรรมดาเหมือนกัน เย็นสบายพักผ่อนกายา กินแป๊บเดียวกับผมเตียนเลย รู้สึกจะอิ่มแล้ว กินไปกินมาอิ่มซะแล้วหนุ่มๆ เย็นดีครับผมอากาศร่มก็ดีด้วย ถ้าเป็นคนน่าจะนอนเลยนะครับผม นอนผูกนอนได้เลยเนี่ย แต่ช้างเขาก็คงจะเป็นนิสัยของเขาครับผมไม่กล้านอนกลางวันเท่าไหร่ ไม่กล้าโชว์นอนให้เห็นเท่าไหร่ครับผม กลางวันจะยืนหลับเอา พักเย็นๆ ตามสไตล์ของเขาครับผม อิ่มแล้ว อิ่มก็จะเล่นดินนิดหน่อยเป็นเย็นชุ่มฉ่ำไปแล้วครับผม ได้แมลงได้เห็บได้หมัดครับผม ยังไงก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามหนุ่มบัวทองด้วยนะครับเด้อช้างท่าลาดหนุ่มบัวทองครับผม